สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทุกผู้ทุกคนมาพบมาพอกับผมบ่าวสยามพี่น้องกับบรรยากาศร้อนๆพี่น้องมื้อนี้ นี่แหละครัวหลังบ้านก็ครับผมมื้อนี้บ่าวสยามในเมนูแซ่บๆมาฝากพ่อแม่พี่น้องครับผมมื้อนี้คืออยากกินแกงเห็ดใส่ผักหวาน ใส่ไข่มดแดงเด้อพี่น้องเด้อลองเบิ่งครับผม เนี่ยแกงเองแซ่บเองแกงไว้จะโดนนะพี่น้อง นี่แหละ มีคนแกงให้เนาะพี่น้องเนาะมา มื้อนี้ใส่กับข้าวเหนียวฮ้อนๆเด้อพี่น้องเด้อ นี่บรรยากาศของฮ้อนๆพี่น้องฮ้อนอบเอาอีหลี โอ้มามาพี่น้องมา เป็นการเสียเวลาครับ ตรงเนี้ย สดๆเลยนะ อืม ตัวตัว ตัวหนามมีแห้งพี่น้องอืม <coughs> อืม ไข่ดาว โอ้โอ้ อืม อืม บรรยากาศตรงนี้สุดๆเลยพี่น้องเนี่ย สำหรับความร้อน อืม อืม มีแห้งอืม บ่บ่มีลมเลยพี่น้องมีซีรีส์เออ เงียบกริบเลยมื้อนี้ เงียบๆเอาเจาะ ช่วงหน้านี้เป็นฤดูไข่มดแดงเด้อพี่น้องเด้อ ราคาอาจจะสูงแน่ โอ้ สุดยอด อ่า โอ้ เอาเอาล่ะพี่น้องมื้อนี้บ่าวสยามมากินข้าวแลงแซ่บๆนำกันเด้อพี่น้องเด้อ เป็นแกงผักหวานใส่ไข่ใส่เห็ดเด้อพี่น้องเด้อแซ่บคือเก่าเลยพี่น้องเอาจังได๋บ่าวสยามขอขอบคุณขอบคุณสู่ผู้ทุกคนเด้อพี่น้องเด้อที่เกียรติติดตามบ่าวสยามมาโดยตลอดพี่น้องอย่าลืมเข้ากดไปติดตามแฟนเพจ ไอ้ Siam พาแดกแล้วก็ TikTok บ่าวสยามเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณหลายๆครับผมสำหรับคลิปนี้ มันมืดมันค่ำแล้วนะพี่น้องเด้อ บ่าวสยามไปขอขออำลาพระจากเด้อพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้ขอฝากไว้ที่นี้ครับผมเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ